โซนนี้ของกินครับโอ้โหของกินนี้มีหลากหลายนะฮะนี่ของกิน อ๋อเรามีนั่นนี่ซื้อข้าวซื้อข้าวหาข้าวหาข้าว กับข้าวมีอยู่แล้วพรุ่งนี้เสียนะไม่ได้อุ่นอ่ะ เรามีแล้วแค่หาซื้อข้าวเปล่าหาร้านข้าวเปล่าเลย มุมไหนขายข้าวเปล่ามั้งนี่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 มุมนี้ แต่ว่ามันเป็นข้าวไม่เป็นไร
กันนะจ๊ะ
ข้าวหอมมะลิมีไหม
จ้านั่นน่ะจ้ะ ร้อนใหม่
นี่เหรอหอมมะลิเหรอ
ๆจ้า
ห่อเท่าไหร่
10 บาทจ้ะ
เอาไหมกินไหม นั่น10 บาทเหรอกินแล้วคนเดียว10 บาทจ่ายพี่ก็ไปขอบคุณครับ
จ้ะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็ปูพื้นแล้วนะนี่ปูพื้นแล้วนะปูนพื้นปูน
ฝุ่นแล้ว
เมื่อก่อนที่ฝุ่นเนาะ
จ้า
เดือนหน้าไม่มีเป็นยังไงอ่ะ ปูกระเบื้อง <laughs> ลื่นนะทีนี้ฝนตก ลื่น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  เขาปูจริงก็พูดเล่น ถ้าทำโครงหลังคาน่าจะดีเนาะ <coughs> ได้ข้าวแล้วโอเค ไม่ต้องเดินไปแล้ว ไม่ต้องเดินไกล มันก็ของกินหมด ผลไม้หาผลไม้บ้าง ขนุนอะไรเดี๋ยวก็กินหมด จะอยู่เจ็บคอนี่หายาฆ่าอักเสบกินเลย โอ้โหอะไรเนี่ย ฮะ ต้มปลาเค็มปลาย่าง ต้มโคล้ง
ต้มโค้งปลาคัง
อ๋อ โอ้โหสุดยอดเลย อันนี้น้ำแข็งหมุน จะกินเหรอหาฟันหา
ร้อน
อ๋อร้อนกินไหมอ่ะ กินเหรออันเท่าไหร่หนู
แท่งละ5ค่ะ3แท่ง10 บาท
แท่งละ5 บาทเอาคนละแท่งมีตังค์ปะ จ่าย เอาน้ำเขียว ก็รกหมุน น้ำแข็งหมุนใช่ไหม อ๋อขยันหนูนี่ขยัน แท่งละ5เอามากินได้อันหนึ่ง ไม่ต้องใส่ถุง ไม่ต้องใส่ถุงเปลืองถุง กินเลย
3 แท่ง10
ก็นี่ไงเดี๋ยวเอามาใส่ถุงมันก็ได้ท่านนั้น น้ำแข็งหมุน ของกินเยอะเลย โอ้โห กล่อง30ดูดิ มีกะเพราไก่กะเพราหมู ไก่กระเทียม
นะคอมเมนต์นี่เดี๋ยวไปตอบนะ
อันนี้อะไรอ่ะ ราชาไข่ตุ๋น ไม่มีอ่ะ
เยอะแต่พี่ทำไมยิ้มเฉยก็ไม่รู้
ไม่มีผลไม้เลย เห็นแล้วมีแต่ส้ม ไม่เอาอ่ะ ทำไมไม่เอาอ่ะ เมื่อกี้อยากกิน คนเยอะแยะเลย เสื้อผ้า เบขายตัว60 บาทเอง เสื้อผ้าวัยรุ่น เนาะ60 บาทก็มี60 บาทเอง สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ตัวนี้สวย แต่มันเป็น XL แต่เขาเขียนว่า เริ่มต้น60 บาท คำว่าเริ่มต้นนี่หมายความว่าไง เอาไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหมีสายผูก สายผูกสายผูก เยอะแยะเลย เพลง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  เอาไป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  อ่ะขนมจีน
จ้าร้านแยกกับบ้านสั่งได้เลยนะคะกากหมูเยอะๆเลยจ้าวันนี้จ้า
โอ้ตรงนี้เมื่อก่อนเสื้อผ้ากองสมนะเป็นอย่างนี้หมดแล้ว
น้ำสวยต้มหวานจ้า
40 บาท เอาอะไรอ่ะ มะแก้วมังกร35เนี่ยจุมพู่นี่เอาได้เนี่ย โลละ25เอามาช่วยถือ นี่20 บาทไม่รู้เปรี้ยวหรือหวาน
เปรี้ยวครับ
เขาเรียกมะม่วงอะไร
มะม่วง
แก้วค่ะ
แก้วขมิ้นครับ
ไปทำพริกเกลือที่บ้านมีเอาขึ้น
ถือ เอาเนี่ยเลือก20แล้วนั้นโลนึง ว้าวดูแอปเปิ้ลดูกับลูก10 บาทเบลอเฮ้อเลย มะละกอนะ20ลูก20ว่าโล20โลละ25โอ้โหตลาดใหญ่มากดูคน นี่อยู่ข้างห้าง แกรน ดูก่อนดูก่อนคนเยอะ คนเยอะตลาดใหญ่ เนี่ยจบคลิปแล้วเนี่ยแต่ไม่มีเพลงขึ้นมา
ไม่เหมือนกันลูกอันนี้เขียวหวาน อันนู้นใส่น้ำ